นี้ป้าน้องจะมาสอนนะคะ เวลาซื้อผักหรือผลไม้มาเนี่ย ห้ามเอาไปเข้าช่องฟรีซนะคะ เนี่ยป้าน้องได้เด็กมาใหม่ จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งอะค่ะ เนี่ยพอไปเข้าช่องฟรีซแล้วเขาจะ เขาเรียกว่าอะไร ตายนึ่งนะคะ ผักจริงๆเนี่ยยังดีป้าน้องไหวทัน ไปเปิด เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะเหมือนเสียเลย ความเย็นค่ะ เนี่ยกะหล่ำปีเนี่ย นะคะยังดีเขาเข้าได้เดี๋ยวเดียว เห็นไหมคะ มันจะเสียแล้วมัน ผลไม้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ย มันจะ แบบคล้ายๆเหมือนเสียเลย เอาเข้าไม่ได้นะคะ ผักผลไม้เนี่ยต้องไว้ช่องธรรมดา จะไปเข้าช่องฟรีซไม่ได้ เนี่ยขึ้นช่ายก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยยังเขาเข้าไปไม่ไม่รู้กี่นาที ป้าน้องนึกได้ไปดูที่ไหนได้ เข้าช่องฟรีซหมด ส่วนมาก เด็กรุ่นใหม่ๆ หรือคนที่ไม่รู้อ่ะจะทำอย่างเงี้ย ซื้อผักมาก็ยัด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 เข้าช่องฟรีซหมด นะคะ มันต้องไว้ช่องธรรมดานะคะ มัน มันจะเหมือนเสียเลยเนี่ย เขาเรียกตายนึ่งนะคะ เนี่ยให้ให้เห็นชัดๆเลย เนี่ยอันนี้ยังยังไหวทันนะคะ ไปไปไปเก็บ ไปเอาออกมาก่อน มันก็จะเหมือนผักตายนึ่งนะคะ คุณค่าทางด้านอาหารมันก็จะหายไป เนี่ยค่ะ ฉะนั้นซื้อผักผลไม้อย่า อย่าไป ยัดเข้าช่องฟรีซเห็นได้เด็กมาใหม่แต่ละคนเนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย แทนที่จะเอาไว้ข้างนอก จับเข้าช่องฟรีซเลย ค่ะ เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ ที่ให้สำหรับ คน ทั่วๆไปนะคะ อันนี้จะเห็นว่าส่วนมากเขาก็จะไม่บอกกันค่ะ เนื้อสัตว์เหมือนกันนะคะ เนี่ย ได้มาก็ไม่ใช่เข้าช่องฟรีซเลยนะคะ